นี้ครับยืนอยู่นี่ตำบลป่าซางอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนฮะวันนี้มีแขกคนพิเศษคนสำคัญพิเศษยังไงเพราะว่าหลายๆปีที่ผ่านมานะครับเขาคนนี้ปลูกลำไยแล้วเอาลำไยนี่แหละเข้าประกวดงานลำไยประจำปีของจังหวัดลำพูนได้รางวัลชนะเลิศต่อเนื่องมาหลายปีและวันนี้นั้น เขาจะมีเคล็ดลับดีๆมาบอกคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านครับ ลุงเชาใจเมืองและนี่ฮะคุณผู้ชมครับ
ครับ
อยู่ข้างๆชิ้นนี่คือลุงเชาใจเมืองสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ โอ้โหนี่ตัวจริงเสียงจริง
ครับสวัสดี
ลุงเชาครับ
ครับผม
ชินได้ทราบมาจาก ชาวจังหวัดลำพูนนะฮะว่าลุงเชาเนี่ยปลูกลำไย
ครับผม
แล้วลำไยของลุงเชาเนี่ยไม่ธรรมดา
ครับครับดีดีมากดี
ดีมากจนถึงขนาดว่าไปคว้ารางวัลชนะเลิศการประกวดลำไยประจำปีของลำพูนมาเลย
บ้านตะวันออกจังหวัดลำพูนครับ
ปีไหน
ปีอะไรท่านจำไม่ได้นะปีก่อนปีที่แล้วนะ
ปีที่แล้ว 52
ครับ 552ปีนี้551 51เนาะ 51ตรงใจ 51ไปตั้งแต่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งที่สองด้วยกันเลย
51 รางวัลชนะเลิศเลยฮะ คู่เลยเหรอ
ต้นเดียวแล้วก็ได้รางวัลที่หนึ่งที่สองด้วยกันคู่เลย
โอ้โห
เดี๋ยวไปดูได้เลยที่ต้นมันต้นที่ได้รางวัล
โอ้ การันตีขนาดนี้แล้วอยากรู้ว่าทำยังไงเอาแล้วอย่างนี้สวนอื่นเขาก็ลำไยเหมือนกันแต่เขาไม่เหมือนเราอ่ะ
ครับครับ ไม่เหมือนกันไม่เหมือนที่เราทำในตอนขั้นตอนก็ เดิมครั้งแรกก่อนๆนั้นก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะทำยังไง ก็ไปที่เพื่อนๆที่จังหวัดลำพูนประกวดกัน
อ่า
เราก็ถามเขาดูว่าเอ๊ะลำไยของคุณนี่ผิวสวยคุณใช้ปุ๋ยอะไรจำประเภทพวกนี้
อืม
แล้วเขาก็เจ้าของสวนที่เขาได้รางวัลเขาก็แนะนำว่าผมใช้บุญพืชนี่ครับมาตลอดเลยครับแล้วมันเป็นไงผิวมันสวยดูและผิวสวยจากนั้นผมก็มาลองใช้ดูไปตลอดมันก็อย่างที่เขาเหมือนเขาว่าจริงเลย ผิวสวยผิวเหลือง
อืม
สวยจริงๆเลย
เหลือง
แต่
สวย
สวยลูกนี่โหโดยตัวเปรี้ยวเลยนะ
อื
อ๋อเดี๋ยวดูเลย
ม
<laughs> ที่ตำบลป่าซางมันจะมีที่จุดนี้
ตุดเดียว
ครับ
ตายแล้วหยุดตรงนี้ก่อน
ครับเนาะ
แล้วไปชมกันเลยดีกว่า
ไปชมกันข้างในดูกันครับ
พูดขนาดนี้แล้วจะไม่ไปชมมันก็ไม่ได้ฮะ
ครับ เอาเชิญทุกท่านเลยครับเชิญทุกท่านเลยครับ ดูกันโน่นครับ
ลุงเชาฮะที่อยู่ในตะกร้านี่คืออะไรฮะ
ก็เป็นลำไยที่จะจัดส่งครับ
อ๋อนี่กำลังจะเอาไปส่งฮะ
ส่งกับส่งตลาดเวียดนามโน่นเลย
อ๋อโคอินเตอร์เลย
ครับตลาดเวียดนามเลยครับ ดูนะครับอันนี้เป็นคนละเกรดนะครับ นี่อีกเกรดนึง
โอ้นิ้วโอ้โห เจ็บลุงเชาแกล้งผมอ่ะ
อันนี้อีกเกรดหนึ่งครับ อีกเกรดหนึ่งทุกดูได้เลย
โอ้โหคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวเราไปส่งเขาหรือเขามารับเองครับลุงเชา
เราไปเอารถออกไปส่งเขาที่สหกรณ์ครับ ครับ
อ๋อสหกรณ์เกษตรจังหวัดเลยเหรอ
สหกรณ์ครับ ของตำบลประสางวันนี้เองครับ
อื ม
นี่ก็คัดเป็นเก็บเป็นเก็บอย่างนี้ครับ
โอ้โห
อันนี้ก็ตัวแรกอันนี้ก็ตัวสองอีกครับตรงนี้
ลุงเชาครับดินเนี่ย
ครับผมครับผม
มันคุณสมบัติเป็นยังไงถึง <coughs> จะปลูกลำไยแล้วได้ประสิทธิภาพที่ดีๆแบบลุงเชาอะฮะ
การสภาพของที่ดินนะครับก็ขั้นแรกที่จะการขั้นตอนที่จะปลูกนะตรงนี้นะครับ ก็ ที่จะขุดนะเป็นจะปลูกใหม่อย่างนี้นะ
อ่า
จะปลูกใหม่ก็ที่ทำไอ้ตัวต้นตัวตรงนี้นะ
อ่า
ที่ผมทำนะประมาณไม่ลึกเท่าไหร่ประมาณสัก60 คูณ 60ตอนนั้นปลูกกระเทียมด้วยตอนนั้นนะแล้วก็คงจะได้
อ่า
ปุ๋ยทางสวนที่เราปลูกกระเทียมบ้างไหมเนี่ยตรงนี้นะ
อ่าอ่า
แล้วก็เอาลำไยลงก่อนที่จะปลูกนะครับต้องทำ หลุม ให้เป็นปีก่อนนะฮะ ขุดใบหมายไว้ ต
อืม้
องทำขุดเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็เอาปุ๋ยหมักบ้างอะไรบ้าง
อืม
ผสมกันแล้วก็เอา ทับถมลงไป แล้วก็หมายจุดกลางไว้หมายปักไว้ตรงนี้กลางนี้ให้ดินตรงนี้ให้แน่นที่สุด
อืม
ไม่ให้ดินไม่ให้มัน ยุบลงไปอย่างนี้ให้อยู่เสมอภาคเลย ตอนนั้นเราเพื่อเราได้ ลำไยมาเป็นขั้นแรกที่อย่างกิ่งตอนตรงนี้นะฮะ
อ่า
แก่จัดแล้วรากมันแก่ยังไม่เอาไปเพาะอะไรเลยเอาลงเลยฮะ
เอาลงเลย
เอาลงพัดตรงนี้เลยพัดนี้ก็ จองปลูกลงไปทับให้แน่นแล้วก็ หมายหลักไว้
อ่า
หลักไว้ให้แน่น ก็เป็นลำไยทุกขึ้นทุกไม่เสียเลย เนี่ยการที่ปลูกสวนนี่นะครับ
อ๋อ ก็คือ ต้นนี้เมื่อก่อนนั้นก็อย่างนี้เลย
จะทำแบบนี้ทำแบบนี้
ที่ลุงเชาได้อธิบายให้ฟังเมื่อสักครู่นี้เลย
ครับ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 
แล้วทีนี้ ลักษณะของดินที่ดีเลยเนี่ยจะต้องมีลักษณะยังไง ต้อง
ลักษณะที่ดินที่ดีนะครับ
อ่าฮะ
ที่ดินตรงนี้ผมที่สวนเก่านี่นะครับดินที่ตรงนี้ก็เป็นดินที่อุดมสมบูรณ์ดีมาก
อืม
ครับไม่อัดไม่ใช่ดินที่แน่นอะไรอย่างพวกนี้นะฮะ
อืมร่วนซุย
ร่วนสวยดี
ดำ
ดำดี
ซับน้ำดี
ครับน้ำด้วยดีไส้เดือนมีเยอะเลยตอนนั้นก็ดูไส้เดือนเขามาตรวจดูตั้งแต่ใช้ปุ๋ยอะไร
อืม
บุญพืชมานี่นะ
อืม
ครับดินก็ร่วนสวยดีนะครับมันปรับปรุงดูข้างไหนก็ดูดีอุดมสมบูรณ์มีไส้อะไรอย่างเนี้ย
เออนี่คุณผู้ชม
เนี่ย นะครับเนี่ย
นี่ฮะ
มี
นี่แหละขี้ไส้เดือน
ไส้เดือนอะไรดูขุดลงไปแล้วแม่นนี่ใช่หมดเลยนะ เนี่ย
เออ
มีแดงดูไส้เดือนตัวนี้
อื
นี่แหละ
ม
เนี่ยครับ ดินจะไม่เสียดินจะร่วนสวย
ขี้ไส้เดือน
ไม่ใช่แต่ตรงนี้
เอาไม่อันนี้ลำไย
อันนี้ลำไยที่มันตกลงมา
อ๋อ ถ้าอันนี้ขี้ไส้เดือนมันก็คงแปลกฮะก็คงจะเป็นไส้เดือนชินแล้วแหละขี้ขนาดนี้ก็
นี่เนี่ย ไม่ใช่ในดูเนี่ยตรงนี้เนี่ย อะไรเนี่ยที่มันออกขึ้นมา
เออ นี่ฮะเดี๋ยวขออนุญาตหยิบให้กับคุณผู้ชมได้ชมหน่อยนี่ฮะขี้ไส้เดือน
ครับ เนี่ย
โอ้แสดงว่า แถบนี้ก็ดินก็อุดมสมบูรณ์ดีเนาะ
กลับดูสมบูรณ์เอง
มีขี้ไส้เดือนก็ต้องมีไส้เดือน
ครับไส้เดือน เนี่ยดินถึงดีนะ
อื ดินดีก็ส่งผลให้สภาพต้นดีด้วย
ต้นดีด้วยข้างในนะ
นี่ใช่ไหม ยังมีอันเนี้ยเอา
ก็
นี่ฮะ นี่เจอแล้วคุณลุงโอ้ยไส้เดือนนี้มันเขาเป็นตัวบ่งบอกอะไรนะลุง
เจอแล้ว ครับบอกใจ
เป็น ถ้าดินตรงไหนอุดมสมบูรณ์ตรงนั้นมีไส้เดือนใช่ไหม
ครับไม่ใช่เดือน
โอ้ย ตายแล้ว เจอแล้วฮะไส้เดือนดิน
ใช่เดือนดิน
ชอนชัยมาอยู่ที่จังหวัดลำพูนสวนของคุณลุงเชา โอ้โห
เนี่ยนะ
ถ้าขุดอีกก็เจออีก
ผมก็เจออีกเนี่ยมาขุดไปก็เจออีกอย่างเงี้ยเรื่อยๆ <laughs> มันมีเยอะ
โอ้ย คุณ นี่เมื่อก่อนนั้นมีอย่างนี้ไหม
เมื่อก่อนถ้าไม่ใช้ตรงนี้นะไม่เห็นมีไส้เดือน ตอนนั้นลำไยปลูกเริ่มใหม่ๆก็ไม่รู้ว่าจะเอาปุ๋ยอะไรมาใส่ก็ใช้เคมีไปตลอดเนี่ยนะ เมื่อไหร่ก็เคมีเขาพูดได้ก็เอา ไอ้บุญพืชมาใช้อะแล้วก็ให้มันจะมีเกิดอย่างเงี้ยดินจะดีดิ่นก็ดี
โอ้นี เจอแล้ว
ดินก็ดีแล้วก็
นี่คุณผู้ชมโอ้ย
มีไส้เดือนเยอะ
นี่ดู ดูนี่โอ้โหสัก ประจำโบมาก
ดู
โอ้โห
นี่แหละ ไส้เดือนนั่นนะ
โอ้โห
ยาวเหยียดเลย
แล้วแบบยาวมากอ่ะ
ยาวเนี่ยไส้เดือนเท่านั้นเลย เนี่ย
ไม่ใช่งูนะ
ไม่ใช่ เนี่ยเป็นไส้เดือนเนี่ยไส้เดือน
ตายแล้วฮะ
โอ้โห
คือแบบเราไม่ได้ไปแกล้งเขาคุณผู้ชมแต่ว่า
ดูชัดๆเลย
พยายามที่อยากที่จะให้คุณผู้ชมนั้นเห็นว่านี่แหละคือส่วนที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของดินด้วย
อุดมสมบูรณ์ ดินด้วย
ถ้าดินไม่ร่วนดินไม่ซุยนี้ไส้เดือนไม่มี
นะครับ ไม่มีแล้วไม่มีอันนี้ดินร่วนซุยเลยครับดู
คือแบบ
ดินดำเจี๊ยบเลย
ไม่ตัวชินเองนะลุงเชานะพูดตรงๆว่าไม่อยากให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้มองเพียงแค่ดินอย่างเดียวแต่อยากให้สังเกตเนี่ยอย่างขาของตากล้องในตอนเนี้ยเนี่ยขี้ไส้เดือน
ครับครับ ครับครับ ที่ไส้เดือน
ถ้าขุดปุ๊บลงไปเหมือนตอนเนี้ยก็มีอีก
มีอีกเยอะเลย
โอ้โหแล้วแบบแล้วตกใจตัวเนี้ย แม่เจ้าใหญ่มากอย่าได้แคร์ฮะคุณผู้ชมครับใครที่ใช้เคมีแล้วขอถามหน่อยเถอะลุงเชาปลูกลำไยเนี่ยมานานมาก
นานมาก
เริ่มมาใช้บุญพืชเมื่อไหร่อะ
ใช้บุญพืชเนี่ยโอ้โหตอนนั้นก็คือจะบอกแล้วว่าตอนเอาลำไยไปประกวดกันนั้นแหละเราถามเพื่อนดูแล้วกันนะ เมื่อก่อนก็ไม่ได้ใช้เลย แต่ถามเพื่อนว่าใช้บุญพืชนะเห็นว่าลำไยออกมามันหน่วยสวยเหลืองผิวเหลืองเนี่ยอย่างเงี้ยก็
อ๋อแสดงว่าคนอื่นเขาใช้มาก่อน
เขาใช้มาก่อนเรารู้จักเขาเองแล้วก็มาติดตามทีหลังเนี้ยครับ
อ๋อ โอ้ย อุดมสมบูรณ์นะลุงเชานะ
ครับครับผมครับครับ
พอมีผลผลิตให้เราเห็นได้ไหมลุงเชาว่าพวงใหญ่ๆเลยมีไหม
ครับมีแค่ที่จัดที่จะให้เอาไปประกวดที่จังหวัดในปีนี้ครับไปดูครั้งนี้ครับ
ฮะ
ไปดูประกวดที่จังหวัดครับ
อ๋อมีที่เตรียมไว้ที่จะเอาไปประกวดในจังหวัดในปีนี้ด้วย
เตรียม ครับเตรียมไว้แล้วครับนี่ครับตรงนี้นะครับตรงนี้เลยครับตรงนี้เลยครับ
อ๋อ นะฮะ นี่แหละฮะ
ครับครับตรง
อันนี้ติดไว้ไหว้เจ้าหรืออะไรฮะ
หมายไว้
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ตรงนี้หมายไว้ อย่างนั้นก็กรรมกรเขาจะหักไปเนาะแต่ตรงนี้
อ๋อ
เนี่ยดูแล้ว
คือห้ามมายุ่งเลยตรงนี้ห้ามมายุ่งเลยถ้าสมมติว่าชินเด็ดสักลูกนึกโกรธกันไหม
ตรงนี้เลย ไม่โกรธเราไม่โกรธเลย
โอ้โหไม่โกรธ
ชิมได้ไม่โกรธกัน
โอ้ ไม่เป็นไรลุงเชาทั้งต้นเนี่ยถ้ามันจะจุดประสงค์ถ้ามันจะกินพวงนี้พวงเดียวมันก็แปลกคนแล้วแหละแหมเขาก็พูดไว้อยู่แล้วจะไปประกวดแล้วจะไปกินของเขาอีก
ไม่โกรธ ครับผม ครับผม ครับ ครับ ครับ
<laughs> โอ้นี่ใช่ไหมที่กำลังจะไปประกวด
ครับครับครับเนี่ยประกวดเลย
อีกนานไหมฮะ
ประมาณวันที่23
เดือนนี้
เดือนนี้ครับ
ใกล้จะถึงแล้วดิฮะ
ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้ว
อ๋ออีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นี่เอง
ครับ ครับ ครับไม่กี่วันข้างหน้านี้เองครับ
โอ้โหปีที่ได้นี่ลูกขนาดไหน
ปีที่ได้ก็
ไซส์ไหน
ขนาดไซส์ขนาดนี้เนี่ยขนาดนี้
ไซส์ขนาดนี้เหรอ
ขนาดนี้ครับเสมอกันเนี่ย ขนาดนี้เลยฮะ เนี่ยแค่นี้
โอ้ยทีนี้อยากรู้แล้วว่าลูกเกณฑ์ที่เขาเน้นใช้ในการตัดสิน
ครับ
โอ้อย่างลำพูนเนี่ยขึ้นชื่อแล้วเป็นประเทศเป็นจังหวัดที่ปลูกลำไยที่มากที่สุดในประเทศไทยด้วย
ครับผม
หลายๆสวนคงเอามาประกวดเอามาประชันกันน่าดูเลยเขามีเกณฑ์อะไรที่วัดนะฮะ
ครับ น่าดู มีเกณฑ์ที่วัดนะเขา ที่ประกวดกันนะครับ เขาจะคัดขั้นแรกนะเอาไป ไว้ที่ข้างป่าที่เขาจัดไว้ตามเต็นท์นะฮะ
อ่า
จัดไว้ตามเต็นท์สองฝั่งเลย โอ้โหเป็นพันพันพวงเลยหลายเป็นแล้วครับ
หลายพันพวง
หลายพันพวงครับที่เอามาประกวดกันนะครับ แล้วก็คณะกรรมการเขาก็ไป ไว้ตรงที่ด้านฝาที่เขาจัดไว้
อ่า
เอาไปคล้องไว้ตามเรียงไปตามลำดับ แล้วถึงเวลากรรมการเขามาตัดสินเขาก็ไปดูเดินดูไปทุกด้านที่ เขาไว้ตรงฝานะครับไปไว้ห้อยตรงฝาอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็พวงไหนที่ถูกสายตากรรมการเขาก็จับออกมาอย่างเงี้ยสมมติว่าพวงนี้ถูกสายตา เขาก็จับลงมาเลยจับลงมาแล้วก็ไปวางไว้บนโต๊ะ
อืม
บนโต๊ะนี่จะประมาณสัก20 พวง
จากพันเหลือ20
แต่ครับจากพันจะเหลือ20
โอ้โห
<laughs> ประมาณนี้นะ
พอติดแล้ว
ครับ
เอาไปทั้งกิ่งใหญ่ๆอย่างนี้เลย
ครับครับครับ
พอตัดปุ๊บไปเขียนชื่อลุงเชาใจเมือง
ครับ ครับครับ
เอาวางปุ๊บจากพันพวง
ครับ
หยิบจากพันพวงมาเป็น20พวง
20 20 20ถ้าประมาณ20แล้วเขาก็จะคัดดูกรรมการเขาก็จะเรียงดูไปไหนลูกมันสวยไม่สวย ลูกยังไงบ้างเขาถ้าไม่ถูกสายตาเขาก็เอาไปไว้ที่เดิม
เอาไปอยู่กับพันนู้นต่อไป
เอาไว้ที่เดิม เอาอยู่พันต่อไปประมาณเหลืออีก10ตอนนั้นก็จะเหลืออีกสัก4
ไปอยู่
พวง ถ้า4 พวงนี้ต้องวัดน้ำตาลกันแล้ว
ความหวาน
ความหวานแล้วก็เอาเด็ดสัก4พวงนี้สักจุดนี้ลูกนึงจุดนี้ลูกจุดนี้ลูกประมาณสัก4ลูกกรรมการเขาก็ ปาเป็นกีบเป็นชิ้นเลยครับ ครึ่งหนึ่งทุก10พวงนี่นะ แล้วก็เขาก็มาวัดน้ำตาลกัน นะครับมีกล้อง ดูอย่างนี้แล้วเขาก็ น้ำหวานลงที่จุด
อืม
แล้วเขาก็พับลงก็ ตัวเลขจะออกมาเลยน้ำตาลเหลือเท่าไหร่
อืม
ประมาณ20อะไรบ้างจุดอะไรบ้างเขาก็ดูตามที่มันออกมาเอง
อืม
แล้วก็กรรมการเขาก็วัดน้ำตาลเสร็จเรียบร้อย <coughs> เขาก็ดูว่าน้ำตาลตรงพวงไหน
อืม
ที่มีความหวาน
อืม
สูงกว่านะ ต้นนั้นจะคัดเข้าไปเรื่อยๆเลยที่น้ำตาลไม่ถึงก็คัดเป็นเกล็ดตกรอบไปอีก
ตกรอบ
จะเหลืออยู่สัก5พวง
จาก1,000เป็น20
20
จาก20เหลือ10เหลือ10 มาเหลือ 5
20 เหลือ 5 5นี้ได้เลย1 2 3ชมเชยมี2รางวัล
เหลือ 5
ครับ
ยังไงก็1 ใน 5เนี่ยเราต้องมีอยู่แล้วแหละ
ต้องติด
ตรงยังไงก็ต้องวันนี้ละวะมีรางวัลกลับบ้านแล้ว
แล้วมีรางวัลกลับบ้านแล้วครับ
พอ1 ใน 5ปุ๊บทีนี้ทำไงต่อ
ก็ คงจะดูผลนะ ที่1 ใน 5แล้วก็ดูรางวัลที่จะใครจะได้รางวัล
อ๋อ
พวงไหนจะได้ที่1ที่2ที่3ที่ อะไร4อะไรต่างๆเนี่ยครับดูตรงนี้
อืม มาดูอีกทีหนึ่ง
ครับดูกันอีกทีหนึ่ง
พอดูเสร็จปุ๊บ
กรรมการเขาก็จะห้อยเลยเบอร์1เบอร์2เบอร์ 3ห้อยไปเลยตอนนั้นรู้เลย
อ๋อ รู้เลย
แล้วได้รางวัลอะไร
แสดงว่าลุงเชาส่งไปหมดกี่พวงเนี่ย
สุดอย่างน้อยก็ประมาณ5พวง
5 พวง
5พวงเข้าไปแล้ว
5 พวง
ครับส่งมา5 พวง
ได้รางวัลมา2 พวง และรางวัลที่2 พวงเป็นรางวัลไม่ธรรมดาด้วย
ไม่ธรรมดาด้วย
ทั้งที่1และที่ 2
ที่ 2ด้วยต้นนี้